สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ <coughs> ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาสองชาวเมษเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่ The Fool ไพ่สิบดาบค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสีธนูค่ะ มีชาวราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ และชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามี ระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ ระยะทางที่มันไกลมากจนเกินไปทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ รู้สึกว่าไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปจบที่ไหน หรือว่ามันจะเดินไปสะดุดสะดุดหรือว่าตกเหวตรงไหนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ เลยเลือกที่จะเดินออกมา หรือบางคนมีปัญหาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ที่ ดิวกับคนที่มีเจ้าของแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนนะคะมีปัญหาในเรื่องราวของสุขภาพ พอไพ่สิบดาบขึ้นมานี้ละเว้นไม่ได้เลยนะคะ ปัญหาในเรื่องราวของสุขภาพแล้วทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เราไม่อยากที่จะกัก ไม่อยากที่จะกักคนคนนี้ไว้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราดูแลเขาไม่ได้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่าอันนี้ก็คือ ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ ไพ่ High Priestess นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้ ก็จะนิ่งๆ เงียบๆ เหงาๆ ไม่รู้สึกว่าคุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่า ทุ่มเทกับการงาน ทุ่มเทกับภาระความรับผิดชอบนะคะ ประมาณนี้ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมอ่ะ อืม มีเข้ามาเหมือนกัน แต่ตัวคุณไม่สนใจเลย หันหลังให้อย่างเดียวนะคะ อืม ประมาณนี้ คุณอาจจะยังคิดถึงนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆ ความสัมพันธ์ที่มัน มันยัง ไม่สามารถที่จะเอาออกจากหัวคุณได้ อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษกับคนที่คุณคิดถึง ไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในสถานะไหน ขอให้เป็นคนที่คุณคิดถึง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวเมษก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Empress ไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่ King ถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Queen ถือเหรียญค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันศุกร์ ชาวราศีกันลัคนากัน ชาววันจันทร์นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คุณคิดถึงเขาค่ะ คุณ คุณยังเขาเรียกว่ายังมีความมั่นคง ยังปักหลักกับคนคนนี้ใจของคุณนะนะ ความรู้สึกของคุณนะนะ ยังมั่นคงกับคนคนนี้อยู่ คนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่า คุณคิดว่าจัดอันดับว่าดีที่สุดแล้วอะในในบรรดาหลายๆคนที่คุณเคยคบ เคยเจอ เคยพูด เคยคุย นะคะ คุณอยากสื่อสาร คุณอยากพูดคุย คุณ อยากบอกว่าคุณคิดถึงเขามากขนาดไหน อืม นะคะ แต่ ไม่รู้สึกว่ามันไม่มีการ take action ใดๆ มันเป็นแค่ความคิดของคุณที่ คิดและอยากจะทำแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ อืม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมษลัคนาเมษมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ สามเหรียญค่ะ ไพ่ The Sun นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย และเป็นไพ่สิบเหรียญ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันอาทิตย์ ชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ เขาคิดถึงคุณเหมือนกันนะ เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่ได้เจอได้พบได้คุยได้ ทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะคะ เขายังถ้าหากว่าเป็นไปได้เขามีโอกาสเขาก็อยากที่จะคุยกับคุณ อยากได้โอกาสนั้นอีกครั้งนะคะ เออ อยากทำให้มันดีอ่ะ อืม เพราะเขารู้สึกว่า อ่า คุณคือแสงอาทิตย์คือดอกทานตะวันนะคะ ในชีวิตเขาที่ทำให้โลกของเขามันสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่ ห้าถ้วยค่ะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ และไพ่เดอะสตาร์ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ จะมีการสื่อสารกันเกิดขึ้น จะมีการหยิบยื่นความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น แต่ไม่อยากให้คาดหวังในความสัมพันธ์ว่ามันจะสามารถที่จะ ดีแบบดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ แต่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อืมเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน นะคะ ถามว่ามีโอกาสในการพัฒนาไหม ก็มีโอกาสในการพัฒนา แต่อาจจะไม่ได้เร็วๆนี้อะไรประมาณนี้นะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ <coughs> ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ไพ่แปดเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในส่วนของคำแนะนำนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ อืม ไพ่บอกว่าให้คุณ ในเรื่องของความรักอะเราบังคับใครไม่ได้หรอก เราสามารถที่จะส่งความปรารถนาดีได้ เราสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับคุณและคนที่คุณคิดถึง มันอาจจะ ต้องใช้เวลาในการแก้ไข หรืออาจจะแก้ไขไม่ได้เลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นจง ทำในสิ่งที่คุณคิดว่า คุณจะไม่เสียใจในภายภาคหน้าถ้าหากว่าคุณหันกลับมามองในวันนี้นะคะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะ เท่าที่คุณจะสามารถที่จะทุ่มเทและไม่ทำร้ายตัวเองนะคะ ชาวเมษเป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไปพิมพ์ไปให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไปอัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ